สวัสดีครับวันนี้นะครับก็พบกับผมนะครับช่างปองร้าน Mister Service นะครับวันนี้นะครับไม่ได้มาซ่อม iPhone iPad นะครับแต่ว่าจะมาซ่อม MacBook นะครับโมเดล A2141 นะครับเป็น MacBook Pro นะครับ16 นิ้วปี 19 นะครับตัวนี้นะครับอาการก็คือหน่วยความจำเสียนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนหน่วยความจำกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลง OS ตัวใหม่นะครับก็จะสามารถเปิดติดใช้งานได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
อันนี้ก็นะครับเราทำการยกตัวหน่วยความจำตัวเดิมออกนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาวางตัวหน่วยความจำกลับเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้หน่วยความจำทั้งหมด 5 เม็ดเลยนะครับ ไม่เหมือนกับ iPhone นะครับที่มีหน่วยความจำเพียงเม็ดเดียว
ก็ไปอ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนหน่วยความจำนะครับ MacBook Pro ปี 19 นะครับตัว 16 นิ้วนะครับอันนี้เราก็เปลี่ยนหน่วยความจำเป็นตัว 512 จิกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็น MacBook Pro นะครับปี 19 นะครับ แรม 16 นะครับหน่วยความจำก็อยู่ที่ 500 นะครับก็คือเป็น 512 นะครับแต่ว่าในระบบมันจะขึ้นประมาณ 400 กว่าๆกับ500 นะครับประมาณนี้ เครื่องนี้นะครับอาการตอนมาก็คือเปิดไม่ติดเลยนะครับผมก็ทำการตรวจเช็คเสร็จแล้วนะก็คือเราไปเจอตัวหน่วยความจำนะครับเสียทีนี้มันมีทั้งหมด 5 เม็ดเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด 5 เม็ดเลยนะครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่เจออาการแบบนี้ในรุ่น MacBook นะครับทุกรุ่นเลยทุกโมเดลเลยนะครับสามารถนำเข้ามาซ่อมกับผมได้นะครับเอาเข้ามาหาผมได้ที่ร้าน Mister Service ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับหรือจะไปที่ร้าน Mac789 ก็ได้นะครับอยู่ใกล้ๆกันครับอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น3โซนเซ็นทรัลเช่นเดียวกันครับหรือจะทักเข้ามาสอบถามทาง LINE แอด Mister Service ก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้ผมช่างปองร้าน Mister Service ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ